มีข่าวหมอเส็งเสียชีวิตนะครับเรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเส็งนะที่รู้จักกันก็คือชำนาญเรื่องของการ นะสมุนไพรต่างๆขายสมุนไพรนี่จะเป็นการโพสต์จากคุณมดดำคชาภา ถึงการจากไปของหมอเส็ง หรือนายฉัตรชัยแสงสุริยะฉัตรนะครับเป็นแพทย์แผนโบราณ
คุณมดดำโพสต์ภาพที่เคยถ่ายคู่กับหมอเส็งนะคะ แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า ถึงเวลาบอกลาลุงหมอ ลุงหมอหลับให้สบายนะ จะขอจดจำคำสั่งสอนทุกคำ จะจดจำทุกกำลังใจจากลุงหมอเวลาที่ลุงหมอให้กำลังใจ ตอนที่หนูร้องไห้ ขอให้พักผ่อนให้สบาย ไปไหว้พระทำบุญต่อบนสวรรค์นะ RIP หมอเส็ง หมอเส็งเสียชีวิตเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วยวัย 83 ปีจากโรคไตวายเฉียบพลัน ในวันพรุ่งนี้เสาร์ที่ 23 ตุลาคม ครอบครัวจะจัดพิธีรดน้ำศพและบำเพ็ญกุศลที่วัดเสมียนนารี วิภาวดีค่ะ
ตั้งสวด5วัน ตั้งแต่ 23 ถึง 27 จากนั้นก็จะเก็บศพไว้100 วันนะครับ ไปดูที่เพจหมอเส็งนะครับออกมาโพสต์ภาพไว้อะไรแล้วก็มีข้อความระบุออกมาว่าสุดอะไรคุณพ่อหมอเส็ง พ่อทางธุรกิจบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ ท่านจากพวกเราไปอย่างสงบ ท่านไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้ว คุณพ่อหมอเส็งจะอยู่ในใจของลูกๆตลอดไป 21 ตุลา 2564 ด้วยรักและอะไร คำพูดที่พ่อสอน นักขายที่ดี นักขายที่ซื่อสัตย์สุจริต ต้องตรงไปตรงมา ก็มีคนมาแสดงความเสียใจ แล้วก็ไว้อาลัยต่อการจากไปของท่าน อย่างมากทีเดียว ยาสมุนไพรที่ท่านขายที่ท่านจำหน่ายไปก็ช่วยรักษาคนไม่น้อย
ค่ะ
ในวัยถึงอายุไขฮะถึงอายุไข
แสดงความเสียใจค่ะ
83 ปีฮะ เสียใจกับครอบครัวท่านนะครับ